คลิปนี้ยายอีจะพาทุกคนนะคะมาดูกสิกรรมริมมูลหลังน้ำท่วมที่ราชธานีอโศกค่ะ สิ่งที่ตามมานะคะก็คือนี่ค่ะแต่แน่ วัชพืชจำนวนมากเลยนะคะ ได้แก่ผักตบชวาเป็นต้นค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็มากับแม่น้ำมูลค่ะ หลังจากน้ำท่วมไปแล้วนะคะ ผักตบชวาก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ ก็ยังอยู่บนพื้นดินเป็นอินทรีย์วัตถุให้กับเราค่ะ ซึ่งมองไปหลายๆที่นะคะ บริเวณนี้ โอ้โห นอกจากอินทรีย์วัตถุค่ะ เราก็ยังเห็นวัตถุนี่ค่ะ ซึ่งไม่พึงประสงค์นะคะ ขวดน้ำขวดพลาสติกเนี่ยเราไม่ต้องการนะคะอ่าเราไม่ต้องการนะคะ แล้วก็ เอ่อเห็นกระทงหลงทางอีกค่ะ โอ้ อันนี้ก็ไม่ต้องการนะคะ ใช้โฟมด้วย โอ้โห เราควรจะไม่ใช้โฟมกันแล้วนะคะ ถ้าเห็นอย่างนี้นะคะ อยู่ที่ริมแม่น้ำลำคลองบริเวณกสิกรรม ทำอะไรล่ะคะ ช่วยกันเก็บค่ะ เห็นมีถุงพลาสติกอยู่แล้วนะคะ สงสัยพวกเราก็มาช่วยกันเก็บกันอยู่แล้วค่ะ หลังจากเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดินมาชมบริเวณที่ยังไม่ได้ไถพรวนดินค่ะ ก็ยังมีเศษวัชพืชจำนวนมากนะคะ ทั้งที่ยังสดอยู่ แล้วก็ที่แห้งอยู่ข้างทาง สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นปุ๋ยชั้นดีมากเลยค่ะ เราจะใส่ปุ๋ยกันน้อยมากเลยนะคะสำหรับกสิกรรมหลังน้ำลดค่ะ เดินไปก็ไปเห็นต้นกลุ่มนะคะ ต้นกลุ่มน้ำนี่ก็จะเป็นพืชท้องถิ่นบริเวณนี้ค่ะ เขาทนน้ำนะคะ น้ำท่วมไม่ตาย ดูปริมาณน้ำท่วมที่สูงขึ้นสิคะ สูงท่วมหัวของยายอีทเลยค่ะ เศษผักตบชวายังอยู่เลยนะคะ แต่ต้นกลุ่มน้ำนี้ไม่ตายนะคะ ตอนนี้กำลังผลิใบ แล้วก็ออกดอกมาแล้วค่ะ นึกถึงหลายคนที่ชอบเอ่อดอกผักกลุ่มดองนะคะ คงแซ่บน่าดูเลยค่ะ แล้วข้างๆกันก็เริ่มปลูกมันเทศแล้วนะคะ ซึ่งดินลักษณะนี้ค่ะ เหมาะกับการปลูกพืชหัวค่ะ อย่างหัวเผือกหัวมัน เขาจะชอบมากค่ะ แล้วก็จะเติบโตได้ดีเลยนะคะ ตอนนี้พวกเราก็เริ่มปลูกมันเทศแล้วค่ะ เดินมาจนสุด เอ่อพื้นที่ริมมูลฝั่งตะวันออกเลยนะคะ ของราชธานีอโศก พ่อครูตั้งชื่อว่าหาดแนมตะเว้นค่ะ พวกเราก็ได้ไถแล้วนะคะ ได้ไถพื้นที่ เพื่อจะเตรียมปลูกแล้วค่ะ ก็เหลือบมาเห็นนะคะ พื้นที่ก็เห็นโอ้ มีโกดน้อยๆค่ะ แล้วก็มี มีกระดูกนะคะ มี แล้วก็มีเหรียญหนึ่งบาท โอ้โห ลอยไปซัดขึ้นมาที่อยู่ที่ริมมูล สงสัยจะมาเป็นชาวราชธานีอโศกหรือเปล่านะคะ สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องการนะคะ ขยะต่างๆ ก็ช่วยกันรักษาแม่น้ำลำคลองกันด้วยค่ะ พื้นที่บริเวณนี้นะคะ ต้นกลุ่มอยู่ที่หาดแนมตะเว้น ที่พ่อครูตั้งชื่อบริเวณนี้นะคะ ก็คือเราจะได้มาชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่พักของชาวศรีโคตบูรณ์ พี่น้องของเราจากนครพนมค่ะ ก็จะช่วงหลังน้ำลดค่ะ ก็จะยกทีมเลยนะคะ มาพักบริเวณนี้ ซึ่งท่านสัมมนาก็จะลากเรือเอี้ยมจุนใหญ่มาเป็นที่พักให้ แล้วก็พี่น้องเราก็จะดูแลแปลงแตงโม แตงไทย แตงกวานมสด ซึ่งบริเวณนี้นะคะ ก็จะเคี้ยวชอุ่มไปด้วยพืชตระกูลแตงค่ะ อ่า แวะมานั่งพักนะคะ ใต้ต้นกลุ่ม ตอนนี้มีสลงสลายวัชพืช เหมือนนิยายเลยนะคะ มันเหมือนภาพในนิยายเลย บริเวณนี้นะคะ จากพื้นที่สีน้ำตาลค่ะ อีกไม่นานนะคะ พี่น้องชาวศรีโคตบูรณ์ แล้วก็ศรีสะอโศก ก็จะมาเปลี่ยนพื้นที่สีน้ำตาลให้เป็นสีเขียวจากแตงโม แตงไทย แตงกวา ขอเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมปลูก แล้วก็ร่วมชมที่ราชธานีอโศกค่ะ